ให้ตำรวจมาจับให้หยังเนาะ
อืม
โอ้ฝันว่า
จับมันพุ่นน่ะจับมันเข้าคุกเพิ่นว่า
โอ้ปู่ดำให้ตำรวจมาจับแม่เฮียงเข้าคุก
จับมันเข้าคุก แม่นปู่ดำเอาคนมาจับเฮียงเข้าคุก
โอ้ แต่ปิดโทรศัพท์ไปเลย
เห็นเฮียงยาอันมากั้บโทรศัพท์ตัว
โอ
เออ
โทรศัพท์ตกคุกเลย
โอ้ตัด้สายไปเลยอะไรเลย
โอ
เออ
โอ้ครับ FC ครับน้องถุงเงิน
อืม
พออยู่ดีๆปิดสายเลยแม่เมื่อกี้กำลังคุยอยู่ดีๆแม่
อื ม
ตลาดที่ตาย
เออ
<laughs>
โอ
อื้ม
คักตัวเดี๋ยวนี้กวนแห้งเด้อเดี๋ยวนี้
โอ
โอ้
ปว้นเลยติ
กวนย่างคักเดี๋ยวนี้ยังขึ้นด้วยกัน
เออ
อืม
กวนจนบ่ได้รับได้นอนตี
กวน คักกวนเนี่ย ที่นี่เวลาไปนอนเนี่ยไม่แห้งสิตายแล้ว
อืม
โอ
โอ้ตาโบหรอบ่
้
ตาบูเรา
<laughs>
<laughs>
โอ
เออ้
ย
แล้วพื้นเห็นสิตกใจไม่ยังเป็น
อัน
อืม
น่ะ
อ
เต้โอื
ม
ครับบ่ได้รับได้นอนไรไม่เฮี้ยงจนตาโบเด้อครับ
อืม
FC ครับผม อันคือว่าอันไม่เฮี้ยงอันคือฝันอีหยัง อัน
ฝัน
ที่ว่าอัน
ฝันเมื่อวานนอนกลางเว้น
โอ้อันนี้ไม่เฮี้ยงฝันเนาะ
แม่นฝันนอนกลางเว้นเมื่อวานเมื่อยหลายก็เลยนอน
อืม เออ
ก็เลยว่าคือคิงไข่น้ำมันละก็เลยกินยาก็เลยละเพ้อหลับไป
อืม เออ
ประมาณบ่าย 2กว่าๆล่ะ
อืม
หลับไปก็ฝันว่า นอนข้างนอกอยู่แหละ
อืม
ฝันว่าคนเฒ่าคนเอาลอตเตอรี่
เฮ้อ
อันขายหน้าบ้าน
เฮ้อ
ลอตเตอรี่ขายหน้าบ้านเพิ่นเอิ้นเลยย่างไป
เอาลอตเตอรี่มาขายอยู่หน้าบ้าน
แม่นเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาขายให้อยู่หน้าบ้าน
โอ้ เออ
ก็เลยย่างไปเบิ่งความฝันเด้อนี่ความฝันมีเฮียงเด้อ
เออเออเอา
บัดนี้เพิ่นเอามาให้แล้ว อันเลขของลอตเตอรี่นั่น
อืม
ครับผม
อันนั้นว่าจำบ่ผิดดอกก็ว่าจำได้อยู่
เออ
อ่า
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อตัวนี้ แต่ว่าแม่เฮียงฝันเห็น02
อืม
02 029 025ล่ะ
อืม เอา
จำบ่ผิด
เอาจำบ่ผิดคือว่าสองเที่ย <laughs> เออ
บัดนี้ก็ อ้าวนั่นล่ะ จำมัน
คือฝันเนาะแม่เนาะ
เก้าหายล่ะลงท้ายมันน่ะ
ฮะ
มันเก้าบ่029บ่
เออ
029นี่ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็5อุ้ย9 950
029
029 950
เออว่าจำบ่ผิดล่ะ
950
เอาไม่เฮี้ยงเห็นหกตัวเลยติ
เห็นหกตัว
อืม
ลอตเตอรี่เขาขายหน้าบ้าน
เออไม่บัดนี้ไม่เฮี้ยงได้เอาน้ำเพิ่นบ่
แม่ใหญ่นั่นเพิ่นเอาลอตเตอรี่ให้ ที่แรกว่าบ่เอาเด้
โอ้
โอ้
แล้วก็ยักยียันแล้วก็ว่าเอาเอาแล้วว่าก็ว่า
อืม
โอ้
บ่เอาดอกยายบ่เอาดอกแล้วก็ว่าเอาเอาไปเอาไปแล้วว่า
อืม
เออ
โอ้
ก็ว่าบ่เอาได้แล้วก็เอามาให้เนาะ
อืม
อ๋อ
เอามาให้ให้ก็เลยเอาน้ำเหล้า
อืม อืม
เอาให้มันหันหลังจังไดจัง สิว่าเอ้ยยายมัน คือกันเท่าใดก็เพิ่นน่ะถามราคาแล้วเนาะ
อืม
เราให้ว่าจะเขามองเงินไปให้เรา
อืม
อืม
หันหลังไปบ่เห็นฮอดแม่ใหญ่คนนั้นแหม
โอ
โอ้
้
ทั้งหายไปแต่ยามใดบ่เห็นย่าง
โอ
อืม
เปิดป้ระตูไปก็บ่เห็นแหม
เออ
อื
ความฝันน่ะ
ม
อืม
ก็เลยมาทบทวนว่าเจ้าของฝันในเลขลอตเตอรี่ตัวนี้มัน
อ๋อ
029
เออ
950 จำได้
โอ้
เลข6ตัวน่ะ
จำได้ฮอดหกตัวเลย
อืม
จำได้6ตัว
ป๊าดตัว
อืม
มันนี้เมื่อคืนนี่สิไว้ฟัง
เออ
ครับผม
ก็มาเขียนเสื่องเนาะ
เออ
มีหยังมาเขียนเสื่อง950มาเขียนไว้ใต้หมอน
นะ
โอ
ครับ
้
เขียนไว้ใต้หมอนแล้วบัดนี้ก็เลยฝันบัดนี้
อืม
อืม
ฝันก็คือว่าฝันแบบคล้ายๆความจริงนี่ล่ะ
โอ้
อืม
ก็ว่าฝันฝันเอาฝัน
ครับ
ฝันนี่ล่ะฝันน่ะว่าเจ้าของนอนอยู่
เออ
อืม
อันว่างสองมือบ่แม่เฮียงฝันก่อนว่าเพิ่นเอาตัวลอตเตอรี่มาขายให้นี่
ก่อนสองมื้อ
โอ้ประมาณสองมือสองมือกว่า
อืม
แม่น
อืม
อ่า
เอามานี่ล่ะ
เออบัดนี้แม่เฮียงมือคืนนี่ก็เลยเอาอันเลขมาเสี่ยงเอาตัวใดมาเสี่ยงบัดนี้
เอามาให้ เอา950เสื่อง
โอ้เอาเลขท้าย950มาเสี่ยง
ครับผม
แม่นว่าเจ้าของฝันก็เลยเขียนไว้ก็สิเอาตัวนี้เสื่องหลายมื้อแล้วก็บ่ได้ลงหลายอันเสื่องเนาะ
เออ เออ
ก็เอาตัวนี้ลงเขียนเสื่องใต้หมอน
ครับผม อืม
อธิษฐานเบิ่งว่า
อืม
อันจะลองเสื่องเลขตัวนี้ก่อนว่าก็มันออกตัวนี้ก็ให้ฝันดีเด้อ
อืม
ปู่ดำหรือปู่กวาง
ครับผม
อืม
ถมเงินให้แม่ฝันดีเด้อลูกก็เลยว่าสิอธิษฐานเนาะ
อืม
อืม
ก็เสี่ยงทายว่าให้ปู่ดำนั่นซอยว่าก็มันออกตัวนี้ก็ให้ฝันเห็นมีแนวใด
อืม
ครับผม
มีแนวใดขอหรือมันมีหยัง
เออ
อืม
ก็เลยว่าสิก็ให้ว่ามีแนวใดก็บอกปู่ดำบอก
อืม
อืม
ปู่กวางปู่ขาวนี่ล่ะ
อืม
มันก็นอนไปเมื่อคืนก็ว่าแต่ความบ่สำบายก็กินยา
ครับผม
กินยาก็หลับไป
อืม
หลับไปบัดนี้ เมื่อขึ้นประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มท้อพอไหวอีกว่าบ่ได้ออกคลิป
อ่ะ
อ่า
ท้อพอไหวก็เลยว่ามันเลิกแล้ว
ฮะ
บ่ออกดอก
อืม
มันเจ้าของก็เลยนอนต่อมันบอก
เออ
ครับผม
นอนต่อแค่นี้ล่ะเพิ่นเลิกแล้วคือบ่ออกก็เลยสินอนก็เลยว่าสิ
อืม
อืม
ก็เลยหลับไปฝันประมาณ ตี 4ตี 4มาตี
อืม
5เพราะว่าน้องเพิ่นสิเมื่อบ้านเนาะก็เลย ว่าเจ้าของฝัน ได้ไปเข้าคุก
ครับผม
ไปเข้าคุกปู่ดำนั่น
เออ
เอาเข้าคุกว่าต้องให้ตำรวจมาจับให้หยังเนาะ
เอา
อืม
โอ้ฝันว่า
จับมันพุ่นน่ะจับมาเข้าคุกเพิ่นว่า
โอ้ปู่ดำให้ตำรวจมาจับแม่เฮียงเข้าคุก
จับมาเข้าคุก แม่นปู่ดำเอาคนมาจับเฮียงเข้าคุก
โอ้บาดนี่
เฮียงก็ศูนย์เลยปู่ดำศูนย์ให้
อืม
ศูนย์แล้วก็บัดนี้ก็ให้ปู่ดำบัดนี้ก็ เอามันออกมาเพิ่นว่า
อ่า
มันออกมาแล้วตำรวจมาอีกจับเข้าไปเพิ่นว่าให้ปู่
อืม
เออ
ดำน่ะว่าจับเข้าไป แล้วขับมาแล้วเทื่อสองจับออกมาอีกเทื่อที่สามให้เขาไปอีกแหม่
ครับ ห้วย
ยังมาเขาสองเทื่อสามเทื่อผู้ดำหามมาหาข่อยเด้อหามมาหาเหี่ยงเด้อ
เออ
ไปใช้กับไปเด้อก็เลยว่าศูนย์หลายศูนย์
อื
โอ
ม
ไล่หอด้ลูกไล่หอดปูดำปูกวงไล่นี้เบิด
เออ
อืม
ศูนย์หลายบ่เอาไป มีเหี่ยงนี่หายแห้งหลาย หายบ่เอาผู้ใดเลยแบบว่าจนนั่งหันหลังให้บ่บ่น้ำเลย
ครับผม
เออ
เครียดหลายมีเหี่ยงเครียดหลาย ก็นั่งหันหลังให้บ่บอกก็ไผผู้
เอา
ตรงเงินก็ให้อยู่หั่น
ผู้ดำกันโอ้มันผู้ดำถุงเงินคือว่าให้ฟังอยู่เมื่อกี้นี่เรื่องแม่เฮียงถือจับอันนี้บ่
เอ้า แม่น
อืม
ไม่ยังก็ฝันจังซี่
เออ
อืม
หกตัวเลยลอตเตอรี่เนี่ย
แม่น
แต่ว่าเอาแค่สามตัวไปเสี่ยงทาย
เอา950ไปเสี่ยงก็ฝัน
ครับผม
อืม
ว่าตำรวจจับเขาคุก
โอ
ผู้ดำนั่นเป็นค้นจับเขาคุก
เอาแม่เฮียงถือฝันว่าถือตำรวจจับกับคุกอันนี้ครั้งที่สามเพื่อกันเด้อครับเด้อ
สามเทื่อ
อื
อืมเขาอีก
ม
มันเป็นครั้งที่สาม
สามเทือในคืนเดียว
ครั้งที่สามเทื่อที่สามน่ะเข้าสามเทื่อ
อืม
เออ
เข้าแล้วเข้าไปอีกแล้วก็ออกมาอีก
อืม
เข้าไปอีกก็ออกมาอีก
อืม
ครับ
เข้าไปอีกรอบสาม
อืม
จนมาบอกกับไผจนทั้งเงินนางให้
อ๋อ
อืม
ทุก
ก็เลยว่าทงเงินมันมีคนนำน้ำแดงมาให้ลูกกินลูกเมื่อไปลูกไปเมื่อกับปูดำปูขาวลูกไป
เออ
ไปหาพ่อกลับไปหาพ่อลูกเด้อ
อืม
ทงเงินบ่กลับทงเงินบ่กลับทงเงินสีอยู่นำแม่เฮียงแม่เฮียง
อืม
อืม
บ่มีหยังให้กินเด้อลูกแม่เฮียงอยู่นำคุก
เออ
แม่เฮียงบ่ได้หาให้ลูกกินไปอยู่นำพ่อเด้อลูกเด้อผมไม่ไปผมบ่ไปหาพ่อผมบ่ไปหาพ่อ
อืม
เออ
อืม
ผมบ่ไปจังได๋ผมก็บ่ไปสิอยู่นำแม่เฮียงตลอด
โอ้
แม่เฮียงกินหยังผมก็สิกินแม่ผมกินบ่เป็นผมก็สิกินกับแม่
โอ
โอ้้
อยู่บ่ไปไสไปหาพ่อก็บ่ไปหาไผก็บ่ไป
โอ
ก็เลยว่าไป้หาพ่อไปลูกไปกลับไปหาพ่อพ่อจะได้หาให้ลูกน้องนั่นกิน
อืม
ก็ไปท่าเดียว
อืม
แม่แย่ง
นั่งไห้
แม่ไปเอาลอตเตอรี่ตัวไหนแล้วตอนนี้
เอาตัวใดแล้วบ่
แม่ไป
ก็สั่งมีสั่งอยู่559กับ39สั่งลอตเตอรี่ไว้
โอ้สั่งจองไว้แล้ว
แม่นบัดนี้ก็เลขสามตัวนั่นเขาว่าเขามีอยู่590
อืม
590เขาสั่งเข้าไปอยู่นี่
ครับ
เขาว่ามี590แล้วก็
อืม
อืม
ตัวกลับเราบ่ก็เลยว่าเอา ก็เลยว่าเอา 905 950เอา
อืม อืม
เออ
มาคันมีก็เอามาว่าซั่นว่า
อ่าอ่าอ่าคือ
เออ
เขาว่าได้อยู่แต่ว่าบ่ทันมาเด้ออยู่สุรินทร์อยู่เขาว่าจั่ง
โอ
โอ
ซี้
้
้
สั่งไว้อยู่
โอ้แม่เฮียงสั่งกับขาประจำไว้
ได้เบิดนั่นล่ะ
อืม
แม่นสั่งครับประจำไว้มันนี่ก็
อืม
อืม
สั่งอีกเจ้าหนึ่งสั่งอีกอยู่
อืม
เอามาให้อยู่
โอ้ ทั่ว
มันแต่ว่าเขียนเลขโต590นี่เสื่องก็เลยฝันว่าตำรวจจับเขา
โอ
โอ้้อ้าว
คุก
อืมแม่เฮียง
บ่แม่นสิมาสามตัวคืองวดว่าหันบ่นอบาทนี่
อ่า แม่เฮียงเขียนตัวนี้เสียงครับพี่
จังว่า
อืม
ครับผม
งวดนั้นให้เด้
เออ
อืม
งวดนี้บ่ได้ให้เด้
เอา
อืมเป็นไง
งวดที่แล้วนี่ได้ให้
นั่งไหจูกูเลย
งวดที่แล้วนั่งให้เด้
อ๋อ
งวดนี้บ่ได้นั่งให้ศูนย์ซื่อๆ
โอ้
อ๋อ
อืม
ฝันสามรอบเด้
ครับผม
นี่มันยัง
อืม
ผูก
อืม
ฝันสามเทื่อล่ะ
อืม
อืม
นี่รอบที่สาม
อืมอันฝันถึงตำรวจจับเนี่ย
รอบที่สามเนี่ยเขาหลายเทื่อเขาแล้วเขาอีกเขาแล้วเขาอีก
อืม
อืม
แต่ว่าครั้งที่สามนี่ถึกตำรวจจับเขาแล้วเขาอีกก็เพราะมัน
แม่นเขาแล้วเขาอีกเขาแล้วเขาอีกเลขเขาแล้วว่าจังว่า
อ๋อ โอ้เข่าสามเทีย
โอ้เลขเขาแล้วพี่น้อง
สามโตบ่จังว่า
อืม
เออสงสัยสิเข่าสามตู่เข่าสาม
อืม
มันสิมาสามโตมันเข้าสาม
เทียดิเนาะ
อ่า
อืม
รอบนี่
โอ้ วิ่นเอาอยู่นี่แล้ว
อืม
ก็จะว่ามันใจ
พี่น้องเด้อ
อืม
ที่นี่ล่ะ
ครับผม
950 059
อืม
590 059อยู่นี่ละ
ครับผมอืม
แม่นกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม
ก็พันจังซี่ล่ะก็บอกน้องอยู่นี่เพิ่นก็บอกมันซื้อมันก็บ่เอา
อืม
อืม
เออ
แล้วแต่เพิ่นดวงของเพิ่น
เออขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาอืมบุญไผบุญ
อืมอืม
ก็
มั่นคือ
เนาะ
เลยบอกอันพวก
ว่าน่ะเนาะ อืม
อันบอกน้องสาวบอกพี่สาวนี่ล่ะก็บอกเพิ่นว่าเฮาฝันตัวนี้ล่ะ
เออ เออ อืม
ครับผม
เขาก็ว่าเขาซื้อนำอยู่
อ
อืมื
ม อืม
ก็โทรหาแม่ก็โทรหาเอื้อยฝันดีก็เลยว่าสิ
อืม เอ้า วังหันคือว่าถุงเงินโทรไปเล่นน้ำนาแม็กเพิ่น
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่เฮียง
จักแล้วมาทันได้ฮู้เลยนี่
เต้
ครับผม
บ่ฮู้ดอก
อืม
เขาเฮ็ดเวียก
โอ้ โอ้ไม่เฮี้ยงกับบ่ฮู้จัก
อืม อืม
บ่
อืม อืม อ้าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผม
เอาชัดเจนเนาะ
ครับผม
ก็950